สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว รู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ให้กับท่านผู้ชมที่ ตัดสินใจไม่ได้จะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ จะทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เดี๋ยวให้ไพ่บอกนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าคุณจะเลือกกองไพ่ไหน คุณจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณจะตัดสินใจอย่างไร ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่กองที่หนึ่งนะคะ The World ท่านใดที่ตัดสินใจไม่ได้ จะทำอย่างไรดี ไพ่กองที่หนึ่งขึ้นมา บอกให้คุณไปค้นพบความสุขของตัวเอง คุณอยากทำอะไร อยากไปไหน ขอให้คุณค้นพบตัวตนของคุณก่อน อยากไปเที่ยว อยากไปทำงาน โลกกว้างรอคุณอยู่ ต่างจังหวัด ต่างประเทศ บางท่านที่กำลังลังเลใจ ในเรื่องของการงานด้วย ขอให้คุณตัดสินใจ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด อนาคต ความฝัน โลกกว้างรอคุณอยู่นะคะ สำหรับกองไพ่ที่หนึ่งนะคะ กองไพ่กองที่สอง The Emperor ความมั่นคง อะไรคือความมั่นคงสำหรับคุณ การงานหรือความรัก สิ่งไหนที่จะสร้างความมั่นคงให้คุณที่สุด คุณจงเลือกทางนั้น บางที การงานของคุณ ถ้าคุณต้องเลือกความรักกับการงาน ถ้า ทางนั้น ทาง ทางที่คุณเลือก ทางใดทางหนึ่ง มันสร้างความมั่นคงให้คุณ คุณจงตัดสินใจเลือกทางนั้นนะคะ กองไพ่กองที่สาม The Hermit หมายถึง การเก็บตัว การเก็บตัวนี้หมายถึงการเรียนรู้ ศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเอง อะไรที่คุณอยากเรียนรู้ อะไรที่คุณอยากเผชิญ อะไรที่คุณอยากทำ มีพลังงาน The Hermit ขึ้นมา มีพลังงานของการ เข้าศึกษา ทางธรรมไปด้วย อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ สิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่ว่าศาสนาใดที่คุณนับถืออยู่ ถ้ามันทำให้คุณดีขึ้น ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น บางทีการอยู่เงียบๆ การอยู่ตามลำพัง อาจจะเป็นแนวทางชี้ ชี้ทางให้คุณ ค้นพบวิธี ค้นพบหนทาง ค้นพบแสงสว่าง แสงสว่าง มันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจ มันอยู่ที่คุณจะเลือก บางทีอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ในการเก็บตัวเก็บใจ ใช้เวลาใช้สมาธิ ถ้าคุณมีสติ คุณจะเลือกในทางที่ถูกต้อง นี่คือพลังงานของท่านที่เลือกกองไพ่ที่สามกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ขอจงมั่นใจ เชื่อใจในความคิดของตัวเองนะคะ ท่านใดที่กำลังเจอกับปัญหาอยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ